ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ความเค้น และการเสียรูปของถังความดันนะครับด้วยโปรแกรม Solidworks นะครับ นี่คือถังที่ผมออกแบบไว้นะครับขั้นตอนแรกไปที่ Simulation ครับ New Study นะครับ อันนี้จะเปลี่ยนชื่อการทดลองนะครับ เป็น Pressure Tank นะครับ แล้วติ๊กถูกนะครับ ตอนนี้ก็มาคลิกขวาที่แทงครับ แล้วเลือก Apply Material to All ครับนี้เราจะใช้วัสดุเป็น carbon steel นะครับ กด Apply ครับ แล้วก็มาที่ Feature นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็มาที่ Fix Immobility ครับ อันนี้จะสร้างจุดรองรับของฐานครับ ให้ยึดติดกับพื้นครับ คลิกที่ฐานครับแล้วติ๊กถูกครับหลังจากได้แบบนี้แล้วเรามาคลิกที่คลิกขวาที่ external load ครับ เราที่มาคลิกที่ pressure ครับ อันนี้เราจะเลือกแรงดันกระทำภายในนะครับ คลิกขวาครับ แล้วกด select ครับ พอเราเลือกทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ จากนั้นเราก็มาคลิกขวาที่ Math นะครับ มาเลือกที่ Math and Run นะครับ ผลลัพธ์ของเรานี่ครับ ถังของเราก็จะไม่มีบิดเสียรูปนะครับ ก็จะมีตรงที่ฝานะครับ บิดเบี้ยว เราจะมาดูความดันภายในนะครับ คลิกขวา แล้วก็เลือก Selection Clipping นะครับ เราก็จะเห็นความดันภายในที่กระทำนะครับ ก็อยากเห็นความดันที่มันกระทำยังไงครับคลิกขวาครับแล้วกด Animate ครับ อันนี้คือความเร็วครับ แล้วก็จะเห็นว่าความดันมันดันฝานะครับทำให้ฝามันโยกไปมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่า ความเค้นหลักนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 3.125 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ค่าต่ำสุดก็ 2.256 นิวตันต่อตารางเมตรครับ ถ้าเราจะมาดูความโก่งครับเรามาคลิกขวาที่ Displacement ครับ แล้วกดโชว์ครับ เราก็จะเห็นความโก่งของฝานะครับ ฝาจะมีความโก่งสูงสุดนะครับอยู่ที่หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ความโก่งสูงสุดก็ 7.251 มิลลิเมตรนะครับ จุดต่ำสุดก็ 1.000 มิลลิเมตรนะครับ ครับผม ผมขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ